อันนี้พ่นแล้วเหรอ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้ วันจันทร์นะคะ วันจันทร์ที่ 24 เนาะ วันนี้ก็ได้รอบพ่น ปุ๋ยดินทองของเรานะคะ อันนี้ก็พ่อบ้านเขาก็พ่นไปแล้วแม่อองก็จะมาส่องให้ดูนะคะเนี่ย ส่องยอดของเขานะคะ ดูยอดค่ะ แหลมปิ้วขึ้นไปเลยนะคะแหลมปิ้วขึ้นไปเลย นี่เห็นไหม ยอดงามจริงๆพุ่ง เขาจะสูงมากเลยนะคะพอเราพ่นไปทีนึงเขาจะยืด แบบทันหูทันตาเลยนะคะนี่ อันนี้กิ่งของเขา เริ่มอ่อนออกมาแล้ว เนาะ ทีนี้แม่อองก็เลย พาเพื่อนๆมาส่องดูก่อน ว่าทำไมปลูกยังไงงามแท้ดูยอดนะคะยาวมากนะคะ ยาวแล้วก็ กิ่งที่เขาจะออกแขนงออกมาอันนี้แม่อองว่ายอดเยอะมากเลยแล้วกิ่งเยอะ ว่าจะเอากรรไกรมาแต่งนะเนี่ย อันนี้เราจะเลือกไว้ว่าจะเอาไว้กี่กิ่งเขาเยอะเยอะมากเลย ดูสิเป็น1 2 3 4 5 6 7แบบนี้ไม่ไหวหรอกเราต้องเลือกออกเอาไว้ เราจะเอาหมดอย่างนี้ไม่ได้นะคะเยอะไปนะคะนี่ โอ้ดูยอด นี่พระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้า เอาก็เลยมาส่องให้ดูก่อนตอนพ่อบ้านเขารดน้ำ นะคะ สวยจริงๆไอ้นี่ต้นนี้ก็ รู้สึกว่าจะ1 ปี 2 เดือนก็ได้14 เดือนแล้วต้นนี้14 เดือนแล้ว นี่ยังไม่ถึง2 ปีนะคะนี่ ดูยอด งามค่ะเพื่อนๆปลูกได้เลยนะคะสระบุรีเนี่ย นี่ วันนี้พ่นดินทองก็เลย มาส่องให้ดู เดี๋ยวไปส่องต้นอื่นเดี๋ยวจะหาว่า แม่อองส่องแต่ต้นเดียวเนาะ แต่ว่าแม่ออง ต้นนี้แม่อองชอบมากเลยเพราะว่า เวลาเขา ถูกดินทองไปเนี่ยเขาจะ ออกยอดยาวยาวแล้วก็ ดูต้นนี้ดิ เอ้ย เอาขอโทษนะถือกล้อง นี่ดูยอดของเขานี่ ยาวๆเลยนะ ดูนะ ดูยอดของเขา เนี่ยถ้าไอเป็นนิ้วๆเลยนะช่วงของเขาเนี่ย ถ้าเป็นอย่างนี้สมบูรณ์นะสมบูรณ์ ที่อองดูของเพื่อนๆใน YouTube อ่ะ ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วคือว่า ต้นของเขาไม่แฉะไม่แกนใช่ไหมต้นไม่แฉะไม่แกนแล้วก็พุ่งพุ่งพุ่งอย่างเงี้ย ดู ตอนแรกแม่ออง ไม่เข้าใจเนาะแม่อองไม่เข้าใจแม่อองก็ ใส่ปุ๋ยสิใส่ปุ๋ยเข้าไป ปุ๋ยเคมีเนาะ โหใบเหลืองเลยนะเพื่อนนะ ทีนี้แม่อองก็เลย มาดูใหม่ว่าเขาใส่อะไรนะใบเขาไม่เหลืองเนาะใบเขา ยอดออกดีเนาะ เขาใส่ พวกขี้งัวพวกอะไรหมัก ทีนี้แม่อองก็เลยมาทำดินเนาะ แม่อองมีดินที่ทำขายอยู่แล้วใช่ไหม เราก็เลยมาเอาดินที่เราหมักไว้อะมีขี้วัวมีน้ำหมักจุลินทรีย์มี พวกกากน้ำตาลอย่างเงี้ยเนาะ ทีนี้แม่อองก็เอามาใส่เนาะ เอามาใส่แล้วยอดออกดีโอ้โห ไอ้ต้นของเขาที่ว่าดำๆเนี่ยกลายเป็นสีน้ำตาลอย่างนี้เลยนะสีน้ำตาลเลยนะเนี่ยส่องใกล้ๆนะลำต้นของเขาเนี่ยเห็นไหมอองส่องให้ดูนะเนี่ย เป็นสีน้ำตาลเลยนะเนี่ย เดี๋ยว นี่ต้นของเขาสมบูรณ์เป็นสีน้ำตาลเนี่ย เห็นไหม อันนี้ต้นไม่สูงเท่าต้นนู้น แต่เขาก็เริ่มงามแล้วเนี่ย เห็นไหม ดินของเราเนี่ยดีมากเลยนะ วันนั้น ก็เอาไปส่งที่ ท่าช้างนี่แหละบ้านใกล้กันเนี่ยนะคุณหมอนะ เขาเอาไปใส่ ก็เลยบอกให้เขาใส่ทุเรียนนะเพราะว่าที่บ้านนะใส่ทุเรียนงามมากเขาก็เลยติดใจโทรมา แต่ช่วงนี้ดินหน้าดินไม่มีก็เลยดินขาดตลาดอยู่ ก็เลยยังไม่ได้เนี่ย ยังไม่ได้ดินมาทำอีกเพราะว่าจะใส่อีกรอบต่อไปนี่ก็จะ งาม นี่นะแม่อองจะส่องที่ดินให้ดูนะเวลาใส่ไปแล้วนะ นี่เขาจะไม่แน่นนะนี่ เขาจะไม่แน่น ดูดินนี่ เขาจะมีแกบใช่ไหมที่เราผสมดินอ่ะอันนี้หญ้าก็ มีเล็กน้อย เราไม่ต้องถอนออกก็ได้อย่างนี้ดินของแม่อองนี่จะมีขี้วัวมีกากน้ำตาล มี ในส่วนผสมของเรามีชูรส นี่เอาใส่มาได้ผลดีนะคะ มีมะพร้าวสับ เนี่ย ค่ะเนี่ย ก็อยากให้ดูเนาะว่าดินของเราดีขนาดไหนส่องให้ดู เนี่ย เดี๋ยว ได้ดินมาแม่อองก็จะ ทำแล้วก็มีลูกค้าโทรมาสั่งเยอะ แต่ดินเราไม่พอ ค่ะมาดูอีกต้นหนึ่งเนาะ แม่อองก็เดินมาถึงต้นนี้ก็พามาดูอดใจไม่ได้เพราะว่า สวยงามมากเลยนะเพื่อนนะอยาก แล้วก็กิ่งเยอะมากเลย แต่ว่าแม่อองยังไม่ได้เอากิ่งออกเพราะว่าต้นเขาก็ ไม่ถึงปีนะต้นเนี้ยไม่ถึงปีกิ่งเขาก็เยอะ เนี่ยกิ่งเยอะมากเลยแต่แม่อองยังไม่กล้าเอาออก <laughs> เยอะ แล้วก็สวยงามมากเลยนะดูยอดดูยอด ดูยอดของเขานี่ สวยงามมากก็เลยไม่กล้าเอากิ่งเขาออกจริงๆแล้วถ้า ที่แม่อองดูใน YouTube เนาะเขาบอกว่าถ้ากิ่งเยอะก็แย่งอาหารเนาะเนี่ยหรือว่าแม่อองจะเอาออกสักหน่อยเนาะ กิ่งเขาเยอะมากเลยนะเป็นแผงเลยอะ่ะ เนี่ยเราต้องตัดเราต้องเลือกไว้เนาะ เดี๋ยวแม่อองจะทำ จะต้องเอากิ่งออกเนาะเอากิ่งออกให้เพื่อนๆดูมั่งเนาะ ว่ากิ่งเยอะมากเลยเนี่ย เอาไว้มันก็แย่งอาหารเนาะ เวลาเราใส่ปุ๋ยไปนะแย่งอาหารนะ ก็จะโตช้าสิดูยอดก่อนนะคะ นี่ โอ้ เนี่ย ใส่ดินที่ดินแม่อองผลิตเนาะที่เล่าให้ฟังอ่ะ ใส่ข้างล่างแล้วก็มีดินทองที่เราซื้อมาถุงละ200แล้วก็มาพ่นอาทิตย์หนึ่งก็พ่นอาทิตย์หนึ่งก็พ่น เขาแตกสวยงามมากเลยนะเนี่ย ดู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 นี่ นี่ โอ้ อยากให้เพื่อนๆปลูกเนาะไม่ตายนะคะถ้าปลูกแบบแม่อองว่าเนี่ย คือซื้อลูกลังมาเลยลูกลังแดงอะมากอง แม่อองกองประมาณ50เซนนะสูงแต่ทีนี้สูง50เซนเส้นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณ2เมตรแต่ว่า ถูกน้ำถูกอะไรเขาก็ยุบลงไปหน่อยเนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณ2เมตรนะคะ ผม แล้วก็เหมือนทำโพนให้เขาเนาะเป็นกองสูงๆให้เขาระบายน้ำได้เพราะว่าเขตบ้านเราดินเหนียวดินเหนียวทีนี้ถ้าเราไม่ยกโคกขึ้นอย่างนี้นะ ไม่ยกโคกขึ้นมันก็ต้อง ดินเขา มันก็ เหนียวดินเหนียวก็หายใจไม่ออกก็ตายแต่ทีนี้เราก็มาศึกษาใน YouTube เนาะว่า เขาจะปลูกยังไงนะในสระลีบ้านเรานี่มันไม่ใช่ แถวจันแถวอะไรนี่เนาะ เราก็เลยมาศึกษาแล้วเราก็เลยลอง ทีแรกเราไม่ได้ทำแบบนี้ก็ตายไปหมดพอเราลองแบบนี้เรารอดนะเพื่อนรอดเราก็อยากให้เพื่อนๆ เอาลองเอามาปลูกดูนะคะ เนี่ย ตอนนี้ เราปลูกแล้วรอดเราก็อยากให้เพื่อนๆปลูกเนาะเพราะว่าเวลาจะซื้อกินก็แพงนะทุเรียน เนี่ย วันนี้เพื่อนๆเข้ามาดูเห็นว่ามีประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะคะ นี่เดี๋ยวแม่อองจะถ่ายยอดก่อนโอ้โห ยอดของเขานี่ ไม่น่าเชื่อเลยนะ เขาถ่ายมุมสูงก่อน เขาจะยอดเขาจะมากเยอะมากเลยอะ น่ะ เดี๋ยวต้องแต่งออกก่อนเนาะเพราะว่ายอดเยอะเกิน ต้นเนี้ยอันนี้ต้นคู่ของแม่อองนะนี่ คู่ของเขา แต่ต้นนี้เขาจะพุ่งมากเลย สำหรับวันนี้ก็ พามาดูว่าพ่นดินทองแล้วได้ผลยังไงเนาะ1 อาทิตย์เขาก็ออกยอดอย่างเงี้ย ออกโอ้โหพุ่งพืดพืดพืดอาทิตย์หนึ่ง เดี๋ยวอีกอาทิตย์ สักเดือนหนึ่งแม่อองจะมาพามาอัปเดตอีกทีหนึ่งเนาะยอดเขาจะเป็นไงเนาะแต่ว่าเขาพุ่งยาวมากเลยนะ เป็นนิ้วๆนะ ข้อของเขาเนี่ย ห่างห่างห่างเป็นนิ้วเป็นนิ้วเลย เข้ามาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามไว้นะคะสำหรับวันนี้ก็ แม่อองก็ คำว่าสวัสดีโชคดีมีชัย นึกสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้นสมความมุ่งมา่ปรารถนา นะคะนึกเงินได้เงินนึกทองได้ทอง ค่ะเดี๋ยวจะขอถ่ายรูปต้นสองต้นนี้สูงมากไม่รู้พันธุ์ไหนเพราะว่าตอนไปซื้อบอกหมอนทอง พอเขาหยิบมาให้แล้วไม่รู้เป็นอะไรยาวมากสูงมาก ปลูก5-6 เดือนสูงมากนี่ นี่เราถ่ายรูปไว้ก่อน ว่าถ่ายยังไงเพราะว่า ต้นคู่นะ โอ้